รับแคมเปญสุดพิเศษเครดิตดีฟรีดาวน์กับคันนี้ MG5 1.5 X SUNROOF ปี 2019 นั่นเองค่ะ สำหรับ MG5 คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าใครที่ได้ไปคือคุ้มสุดคุ้ม เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาได้มีการอัปเกรดออปชันมาให้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อแม็กชุดเครื่องเสียงรวมไปถึงหน้าจอขนาดใหญ่ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามรอบๆคันกันก่อนเลย เราจะเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย ต้องบอกเลยว่าดีไซน์นะคะ สวยสะดุดตามมาในภายใต้ดีไซน์แนวความคิดของ Brit Dynamic ค่ะ ในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับ Daytime Running Light ในส่วนกระจังด้านหน้าครอบด้วยเส้นสายโครเมียมสีเงิน เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ สำหรับรถซีดานคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซี 4 สูบให้พละกำลังสูงสุดถึง 106 แรงม้ากันเลยทีเดียว ในส่วนด้านข้างของเขานะคะล้อของเขาเป็นล้ออัลลอยที่มาพร้อมกับแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นล้อขนาด 17 ค่ะ ถัดกันมาตรงนี้นะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ที่ตัดกับขอบประตูเป็นโครเมียมสีเงิน ตัวบอดี้ของเขามาด้วยสีขาวที่เป็นสีให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมดนั่นเองค่ะ ด้านท้ายรถของเขานะคะ ก็สวยสะดุดตาไม่น้อยไปกว่าด้านหน้าและด้านข้างเลยนะคะ อย่างในส่วนไฟท้ายของเขาคือโดดเด่นมากๆค่ะ การดีไซน์จะมีความลากยาวตั้งแต่ด้านข้างของฝั่งนี้นะคะ ยาวมาถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยทีเดียวในเวลากลางคืนต้องบอกเลยว่าโดดเด่นมากๆค่ะ ด้านล่างนะคะมี parking sensor มาให้ทั้งหมดถึง 3 จุดเลยค่ะ เดี๋ยวลองไปดูภายในท้ายรถกันเลยนะคะ นี่นะคะเห็นเป็นรถเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขามีพื้นที่ในการวางสัมภาระเยอะมากๆ หรือจะวางกระเป๋าใบใหญ่ ๆ ได้ 2 ใบเลยทีเดียว และเขาก็ยังเพิ่มแผ่นกันลองมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้สามารถวางสิ่งของวางของเปียกของสดนะคะ ได้อย่างสบายใจทำความสะอาดได้ง่ายด้วยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้านอกจากการดีไซน์ที่ทันสมัยแล้วความคุ้มค่าคือจัดมาให้เต็ม อย่างในส่วนตรงคอนโซลกลางนี้นะคะ เขาได้ทำหน้าจอให้ใหญ่ขึ้นค่ะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เอาไว้ดูหนังแบบชัดเจนเลย ฟังเพลงเพราะๆนะคะ ด้วยชุดแต่งเครื่องเสียงของเขาที่ทำมาเพิ่มด้วยนะคะ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT ค่ะ แล้วก็ในส่วนเบาะของเขานะคะ การดีไซน์ก็จะมาด้วยโทนสีดำเป็นเบาะหนังนะคะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายได้จากตรงนี้และที่พิเศษเลยคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆ เพียงแค่ 60,000 โลเท่านั้นค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เห็นเป็นรถเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะคะ แต่ไม่ได้ทำให้รู้สึกอึดอัดเลย ด้วย panoramic sunroof ด้านบนที่ส่องสว่างลงมาถึงด้านหลังตรงนี้ทำให้ห้องผู้โดยสารดูโล่งแล้วก็โปร่งสบายนะคะ การดีไซน์ภายในก็จะมาด้วยโทนสีดำอย่างในส่วนเบาะก็เป็นเบาะหนังสีดำมี ISOFIX ที่ยึดเบาะสำหรับเด็กมาให้ด้วยนะคะ นั่งได้สบายๆถึง 3 ที่นั่งเลย แต่ถ้านั่งไม่เต็มจำนวนตรงกลางก็สามารถดึงออกมาได้เป็นที่เท้าแขนค่ะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้อีก 2 ตำแหน่ง ทุกอย่างนะคะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ ไมล์แท้ไมล์น้อยขนาดนี้นะคะ เพียงแค่ 60,000 โลเท่านั้นแถมยังมาในราคาเพียงแค่ 249,000 บาทเท่านั้นสำหรับท่านใดที่อยากจะมาเห็นคันจริงๆนะคะ สามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ OPENROAD สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย